สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้ก็มาพบกับน้องมุนวยคนดีคนเดิมกันอีกแล้วนะจ๊ะวันนี้จะพาไปเล่นเกมยิงปลานะคะค่าย JILI นั่นเอง Fortune King Jackpot นะจ๊ะวันนี้ วันนี้ก็ขออนุญาตพกทุนมาที่600 บาทนะคะทุกคนมาถึงก็เปลี่ยนฉากให้กันเลยนะคะมาถึงก็เปลี่ยนฉากให้กันเลยมารอล็อกเป้าหมายนะคะ รอล็อกเป้าหมายเลย ยิงไปเลยค่ะทุกคนค่ะใครที่เข้ามารับชมแล้วนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ให้กันด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะจ๊ะน้องจะอัปเดตลงให้ทุกวันเลยนะคะพี่ๆค่ะใครที่สนใจอยากลองเล่นลองตามก็สามารถไปลองไปตามได้เลยใต้คลิปนี้มีทางเข้าให้อยู่หรือว่า @at48 เข้ามาได้เลยนะจ๊ะทุกคนฝากครั้งแรก100 บาทนะคะครั้งต่อไปไม่มีขั้นต่ำไม่ต้องทำยอดเทิร์น1 บาทก็สามารถฝากได้นะจ๊ะทุกคนจ๋า มาทุกคนมาเข้าในเกมกันดีกว่านะคะเข้ามาในเกมกันดีกว่าทุกคน เราได้สิงโตนะคะทุกคนให้มันวิ่งวิ่งกระโดดกระโดดไปก่อนแล้วกันเนาะ วิ่งวิ่งกระโดดกระโดดไปหนู ในระหว่างนี้เราก็สามารถยิงตัวอื่นได้นะคะแต่ว่าน้องจะไม่ยิงนะคะมันเสียดายตังค์อยู่นะ มีตัวคูณให้หรือเปล่า กระโดดนานแบบนี้จะมีตัวคูณให้หรือเปล่าทุกคนคิดว่าไง มารอลุ้นกันเลยนะคะว่าทุน600 บาทของเราจะได้กำไรกี่บาทนะทุกคน อุ๊ย จะได้หรือเปล่านะ อุ๊ยแต่ตอนรอบนี้ก็ได้มา570แล้วนะทุกคน รอบนี้ก็ได้มา700แล้วนะทุกคนค่ะโอ้โห ถ้าแบบว่านานๆแล้วมันให้เยอะขนาดนี้ก็เอานะคะ <laughs> มารอบนี้เราได้มา860นะคะทุกคนเราเริ่มที่เบ็ด2กันเลยนะ เราเริ่มที่เบ็ด2กันเลยนะคะทุกคนโอ้โหได้มาแล้วนะกำไร1เท่าตัวนะคะ เราได้กำไรมา1เท่าตัวแล้วนะจ๊ะ เราก็ยิงมันไปเรื่อยๆยิงต่อไปยาวๆเลยนะถ้าไม่อยากยิงก็สามารถเปลี่ยนตัวยิงได้เลยนะคะแต่เราก็ยังยิงเหมือนเดิมนะคะทุกคน อุ๊ย หายไปไหนโอ้โหเมื่อกี้มันหายวาร์ปไปเลยเนาะทุกคนเห็นไหม ใครได้โอ้โหเพื่อนเราได้ถ้าเพื่อนเราได้เราก็ยิงตัวอื่นไปเลยค่ะเราไม่มีสิทธิ์ได้อยู่แล้วนะคะเอามาเราก็ยิงปลาเล็กปลาน้อยกันไปนะคะทุกคน ยิงไปเรื่อยๆเลยนะคะ ใครที่สนใจอยากเล่นอยากตามก็สามารถไปลองไปตามได้เลยนะจ๊ะใต้คลิปนี้มีทางเข้าให้อยู่เด้อหรือว่า @at48 เข้ามาได้เลยนะคะทุกคนมาบิ๊กบอมของเรา ได้มา278 บาทนะคะทุกคนสวยๆไปค่ะรอบนี้อะ เราก็ยิงปลาเล็กปลาน้อยมันไปเรื่อยๆเลยนะคะ ยิงกันไปยาวๆนะจ๊ะทุกคน เรารอปูระเบิดเหรอก็ไม่นี่ รอก่อนนะคะทุกคน หาจังหวะดีๆนะคะเดี๋ยวมันก็จะอันนี้ให้เองนะคะทุกคน แต่ว่าปูระเบิดเราไม่มาเลยนะคะเราล็อกปูระเบิดไว้นะแต่ปูระเบิดเราไม่มานะคะทุกคน ไม่เป็นไร รอก่อนละกัน เผื่อมันมา เผื่อมันมานะคะทุกคน รอกันไปก่อนนะ โอ้ยไม่น่ามาแล้วอะทุกคนค่ะ ใครที่สนใจอยากเล่นอยากตามนะคะ ก็สามารถไปลองไปตามได้เลยนะจ๊ะ ใต้คลิปนี้มีทางเข้าให้อยู่ หรือว่า @at48 เข้ามาได้เลยนะคะ @at48 เท่านั้นนะจ๊ะ เรามีโบนัสไทม์สำหรับเกมยิงปลาให้ด้วยนะคะทุกคนค่ะ ใครที่อยากได้ก็รีบมาตามได้เลยนะจ๊ะ มาเรายิงปลาเล็กปลาน้อยรอมันไปนะทุกคน ยิงปลา โอ้โห ทำไมเพื่อนเราได้เป็นแถวขนาดนั้นนะ โอ้โห เกินไปทุกคน เราก็ยิงปลาเล็กปลาน้อยไปกันเรื่อยๆเลยนะคะทุกคนค่ะ ยิงกันไปยาวๆเลยนะจ๊ะ ยิงกันไปเรื่อยๆเลยนะคะทุกคน อุ้ยปลาเล็กปลาน้อย เราจะได้หรือเปล่า ทุน600บาทเราจะได้กำไรกันไปกี่บาทคะทุกคนค่ะ โอ้ยิงไปเรื่อยๆเลยค่ะ ใครที่สนใจอยากลองเล่นลองตามนะคะ ก็สามารถไปลองไปตามได้เลยนะ ใต้คลิปนี้มีทางเข้าให้อยู่ หรือว่า @at48 เข้ามาได้เลยนะ @at48 เท่านั้นนะจ๊ะ ฝากครั้งแรก100บาท ครั้งต่อไปไม่มีขั้นต่ำไม่ต้องทำยอดเทิร์น1บาทก็สามารถฝากได้นะจ๊ะพี่จ๋า ใครตามหาเกมแนวนี้นะคะ ลองรีบมาตามเลยนะคะ มาเปลี่ยนฉากแล้วค่ะ เราก็ยิงปลาเล็กปลาน้อยไปค่ะเรื่อย ยิงปลาเล็กปลาน้อยกันไปเรื่อยๆเลยนะคะ อาแปะมาแล้วจ้า อาแปะจ๋าขอหน่อย ขออาแปะหน่อย อุ้ย300แล้วทุกคน คูณ300แล้ว ถ้าเราได้นี่เราได้600เลยนะ ถ้าเราได้นี่เราได้600เลยนะ เยอะอยู่นะ เราก็ยิงกันไปเรื่อยๆเลยนะทุกคน ปลาเล็กปลาน้อยตอดๆมันไปนะคะ ยิงไปจ้ะ ยิงไป สวย ขออีกได้ไหม มาอีก มาอีก อาแปะมาแล้ว หยุดยิงปลาก่อนนะคะ อาแปะมาแล้วค่ะทุกคน โอ้โห ยิงไม่โดนมังกร กดไม่โดนมังกรเลยนะคะ เอาฟีนิกซ์ก็ได้นะคะทุกคน ไม่มีใครยิง ว้าย ใครได้ อุ้ย เราได้จ้ะทุกคน โอ้โห แต่มันไม่วิ่งอ่ะ มันไม่ power up อ่ะทุกคน เกินไป แต่ไม่เป็นไร เราได้กำไรอยู่นะทุกคนค่ะ ได้กำไรขึ้นมาเป็น 1,200 เหมือนเดิมแล้วนะคะ มังกรว่าไง มังกร โอ้โห แรงมาก อาแปะมาแล้วจ้า อาแปะมาแล้วจ้าทุกคน เราจะได้หรือเปล่า อุ๊ย ใครที่สนใจอยากลองเล่นลองตามนะคะ ก็สามารถไปลองไปตามได้เลยนะจ๊ะ ใต้คลิปนี้มีทางเข้าให้อยู่ หรือว่า @at48 เข้ามาได้เลยนะคะทุกคนค่ะ ฝากด้วยนะคะ มาทุกคน ยังไงจ๊ะรอบนี้ อุ๊ย อะไรล่ะ จะยิงอะไรก่อนดีล่ะทุกคนเอ้ย โอ้โห เพื่อนได้มังกรฉ่ำมาก เราจะได้กำไรกันไปเท่าไหร่คะทุกคน มาฟีนิกซ์ต้องเป็นของฉันเท่านั้น ขอฟีนิกซ์อย่ายิง ไม่ฉันขอก่อน สวยงามแบบวิ่งด้วยค่ะทุกคนค่ะ power up ไปเลยจ้าจุกๆค่ะรอบนี้ bet 5กันไปเลยค่ะทุกคน โอ้โห bet 5แบบ power up ไปเลยค่ะทุกคนค่ะรอบนี้ได้แน่นอน รอบนี้ปิด job เลยค่ะ ได้ขนาดนี้รอบนี้ปิด job ไปเลยแล้วกันนะ ใครที่สนใจอยากเล่นอยากตามนะคะ ก็ต้องรีบไปตามเลยนะคะ เรามี bonus time สำหรับเกมยิงปลาแจกให้ด้วยนะคะ ใครที่สนใจอยากเล่นอยากตามรีบตามเลยนะคะ ใต้คลิปนี้มีทางเข้าให้อยู่ หรือว่า @at48 เข้ามาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีจ้า